กราบสวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมป๋าต้นคนเดิมกับเกมลัทธิน้องแกะอีกแล้วนะครับผมและในวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนปลดล็อก skin ลับ skin หนึ่งนะครับผมซึ่งก็คือเจ้านี่นะฮะไอ้เจ้าน้องหอยทากนะครับผมไอ้ skin นี้จะมีความยุ่งยากในการปลดล็อกสักหน่อยนะครับผมโดยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีเลยก็คือเจ้านี่นะครับผมเป็นเปลือกหอยทากเนาะโดยเราจะหามันได้จากการตีหอยทากที่เดินไปเดินมาตาม map ของ Darkwood แล้วก็อนุรานะครับผมก็มันมีโอกาสเกิดค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผมแล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะ อันนี้คือผมเป็นผู้เล่นสายทำลายล้างไง <laughs> ผมกวาดล้างทุกอย่างใน map อะเรียกเรียกสวัสดีเกลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นแบบพอรู้สึกตัวอีกทีมันก็ได้มาจนครบแล้วนะครับทีนี้เมื่อเรามีครบแล้วนะครับมันจะมีเป็นรูปปั้นหอยทากนะครับกระจายตัวตามจุดต่างๆของ map นะครับผมอันนี้ในส่วนของไอหมู่บ้านเห็ดนะครับมันจะอยู่ตรงข้างๆเต็นท์ของไอพ่อหนุ่มเมาเห็ดของเรานะครับผมตรงนี้นะฮะ ต่อมาในส่วนของท่าเรือนะครับผมมันจะอยู่ข้างๆตรงประภาคารนะครับ นี่นะครับมันจะอยู่ตรงโขดหินข้างๆประภาคารนะครับผมอยู่ตรงขอบแมปเลย ทีนี้จุดของนครทองคำนะครับมันก็เดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับจะเจอเลย เป็นรูปปั้นตั้งโดโดอยู่นะครับผม ในส่วนของ ท่าเรือไอ้ไอ้ปลาเนี่ย <laughs> ไอ้ท่าเรือปลานี้ มันจะอยู่ข้างๆกล่องนะครับเป็นกล่องด้านซ้ายนะครับจุดสุดท้ายนะครับบ้านของราเทานะครับผมให้เราเดินเอ่อเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะครับตรงจุดที่ที่มันเป็นกระต๊อบเรียกค่าศรัทธานะครับข้างหลังกระต๊อบมันจะมีเป็นรูปปั้นวางอยู่นะครับเมื่อเราทำการถวายครบทั้งห้าชิ้นแล้วนะครับเราก็จะได้เป็น skin นี้ออกมานะครับผมเป็น skin น้องหอยทาก ไหนๆก็ไหนๆนะครับคืออันนี้มันค่อนข้างสั้นแล้วก็ง่ายนะครับผมเมื่อเราปลดล็อก map นครทองคำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราเดินตรงตรงดิ่งมาเลยครับตรงตรงบัลลังก์บูชายัญนะครับผม เมื่อเราเจอบัลลังก์บูชายัญนะครับเดินมาหลังก้อนก้อนไอ้ตรงกองทองตรงนี้นะครับผมมันจะมี skin ปลาดาวซ่อนอยู่นะครับผมเป็นอีก skin ลับ skin หนึ่งนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เท่านี้เลยกันแล้วกันแล้วแอบลิ้นพันเนอะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาไว้ให้ด้วยแล้วครับผมแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสวัสดีมากจ้า bye จุ๊บโอเคครับผมเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม ถ้างั้นคลิปนี้ขอจบไว้ที่เท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำปลดล็อก skin พวก skin rare ออกมาเรื่อยๆนะครับผมมันเหลืออีกประมาณไม่กี่ skin นะครับผม ถ้ายังไงถ้าชอบกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีมากจ้า จุ๊บ